สนับสนุนโดย
ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ เปรี้ยวหน่อย
อร่อยใช่เลย
เข้าใจผิดกันไปยกใหญ่ว่าหมอลำสาวเสียงดีบาส ปัทมนันท์ประกาศลงเวทีคำผุนร่วมมิตรแล้วมาเป็นศิลปินสังกัดท็อปไลน์มิวสิกงานนี้เรื่องจริงจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
อันอันนี้ข่าวข่าวข่าวล่ามาแรงเลย อันที่จริงอยากบอกแฟนคลับแฟนเพลงอยากบอกท่านผู้ชมว่าอยู่มานานแล้วค่ะ อันนี้จะเจ็ดปีแล้วค่ะ แต่ว่าบางคนเห็นถ่ายกับนายห้าง ก็นึกว่ามาเซ็นสัญญา ไม่ใช่ค่ะ ถ่ายถ่ายอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้อัพลงโซเชียลนะคะ ที่จริงแล้วเจ็ดปีแล้วค่ะเจ็ดปีแล้ว พอเราอยู่เราอยู่วงหมอลำเนี่ยมันมันมันไม่มีเวลาทำเพลง ไม่มีโอกาสทำเพลง เพราะว่าไปกับวงหมอลำอันนี้ก็เป็นตัวหลัก เราก็จะเดินสายทุกวันนะคะ ก็ไม่มีโอกาสไม่มีเวลาได้ทำเพลง พอมีโอกาสออกมาเป็นศิลปินเดี่ยวนะคะ ก็เลยอ่ะเข้ามาหาผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาหานายห้างอ่านายห้างคะหนูมีโอกาสแล้วนะหนูเป็นหนูเป็นศิลปินอิสระแล้วนะทำเพลงได้แล้วนะ ก็เลยได้มีโอกาสเข้าหานายห้าง ทุกคนก็จะเข้าใจว่า เออเซ็นสัญญาใหม่แต่ไม่ใช่นะคะ ยังอยู่อ่าอยู่ครอบครัวท็อปไลน์เจ็ดปีแล้วค่ะ
แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจลงจาก
การตัดสินใจมันเหมือน ถามว่าอิ่มตัวไหมมันก็ไม่อิ่มนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นอาอาชีพเหมือนธุรกิจครอบครัว หรือว่าอาชีพที่เลี้ยงเรามา คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าบ้านเนี่ยอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองมากกว่า เพราะว่าอยู่วงเนี่ย มันก็จะอยู่ในแต่สายหมอลำแบบเราก็อยากแบบท่องโลกกว้างอะเนาะอยากเป็นศิลปิน อยากไปผับนั้น อยากไปที่นั่นที่นี่อย่างนี้ค่ะ ถ้าอยู่หมอลำมันก็จะไปแบบถามว่าถามว่าได้ไปก็ได้ไปทุกจังหวัดแหละ แต่ว่ามันก็ยังอยู่แบบเดิมๆบัสก็เป็นนางเอกมาสิบกว่าปี มันก็แบบอยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะ
แล้วมีแบบคณะอื่นเขามาติดต่อทาบทามไหม
ไม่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 มีค่ะ ไม่มีไม่มี
เออตั้งใจเป็นอิสระเลย
ไม่มี ค่ะค่ะเป็นอิสระเลย แต่ถ้ารับเชิญนี่ยินดีมากๆเลยนะคะ มีซิงเกิลกำลังจะคลอดออกมานะคะ ของสังกัดค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์ค่ะ ตอนนี้อุบไว้ก่อนขออุบไว้ก่อนค่ะ เร็วๆเร็วๆนี้ค่ะ
ว้าว รอติดตามผลงานของสาวบาส ปัทมนันท์ในนามศิลปินเดี่ยวกันได้เลยนะคะ อีกไม่นานเกินรอได้ชมได้ฟังแน่นอนค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย